สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับหนูเช่นเคยนะคะ กับช่องสวัสดีไทยแลนด์ วันนี้หนูได้เมนูปลาหมึกย่างนะคะ ไม่ได้ย่างเตาถ่านนะอบมาอบลมร้อน มันก็จะแบบนี้แหละ มันไม่แห้งเกรียมค่ะ จะเหมือนคล้ายๆต้มแต่หนูแบบอบแบบนานเลยนะคะเอาจนแห้งเลยน้ำออกเต็มไปหมด ปลาหมึกเหมือนไม่ค่อยสดประมาณนั้นแหละก็สดอยู่แต่มันแบบมันไม่ใช่ของใหม่นะประมาณนั้นแหละ น้ำมันก็เลยออกเยอะมากตัวหนึ่งตัวเท่าแขนเนี่ยซื้อมาหนูก็อบนั่นแหละ หนูไม่ค่อยชอบแบบลวกๆนะ ชอบกินแบบสุกๆเลย กินยังไงก่อน ไม่ชอบแบบเนื้อกรอบๆเด้งๆนะหนูชอบแบบหนึบๆแข็งๆประมาณนั้นแหละ แบบ ลืมเอากระเทียมมากินด้วย เหลืออีกกลีบนึงนี่ด้วย พริกเม็ด ลูกโดด แซ่บกว่าน้ำจิ้มแซ่บมากทำเองนะ น้ำจิ้มถ้วยเก่า มะระจีน เผ็ด เผ็ดแซ่บ น้ำจิ้มก็ฉ่ำมาก ขนาดอบตั้งนานเนื้อก็ยังแบบนิ่มอยู่ หมึกมัน ไม่ค่อยสดนะ มันเหมือนกับประมาณแบบว่า เขาขายไม่ออกนะ ทีเนี้ย เก็บแช่ไว้หลายวันเนาะ ร้านหนูไปซื้อเป็นร้านเล็กๆเนี่ย ข้างทาง ก็ลูกค้าไม่ค่อยชุมประมาณนั้นแหละ เลอะปากแล้วนั่นไปหมด หนูไม่ได้ไปตลาดลานโพนาเกลือนะถ้าตลาดลานโพส่วนมากจะสดเนาะอาหารทะเล หนูงงว่า น้ำออกเยอะมาก ตักด้วยใหญ่เหลือแค่เนี้ยอุดเหลือแค่เนี้ย อบประมาณ20 นาทีนะ แซ่บเผ็ด เลอะมือไปหมด มาแล้วทุกคนทุกท่าน อุ้ยเผ็ดเผ็ดพริก เผ็ด กินหมด แต่พูดถึงก็บริการดีนะ เจ๊เจ้าของร้านพูดดีมากบริการดีมาก ลูกน้องเขาด้วย เขาถามเลยจะให้ทำให้ไหม หนูซื้อกุ้งกับหมึกมานะอย่างละ1 โล เขาถามว่าจะให้ทำให้ไหมจะทำอะไรยังไงให้เอาขี้ออกเอาตาออกไหม กุ้งก็จะแกะให้หนูนะหนูเลยบอกว่าหนูเกรงใจนะไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวไปแกะเอง มันเยอะกิโลนึงอะ ปลาหมึกนี่หนูให้เขาทำให้นะเอาตาเอาขี้ออก เขาถามมันเนาะ ตัวเดียวนี่ก็จะอิ่มแล้วนะหนู เห็นคนอื่นเขากินกิโล2 กิโลโอ้โห กินเก่งอะเนาะ อยากกินได้เหมือนเขาบ้าง มันกินฉ่ำมาก แซ่บ หนูกินทั้งรากเลยหนูล้างสะอาดแล้วนะไม่มีขี้ดินนะ มีก็จะมีติดแค่นิดหน่อย เลอะมือไปหมด หนูล้างทีแรกอะหนังเขาไม่ลอกหรอก ลอกนิดหน่อย แต่พอหนูเอาน้ำส้มสายชูล้างนะเทน้ำส้มสายชูหมดไปเยอะเลย เทล้าง ล้างพวกบางทีมันมีกลัวเป็นฟอร์มาลีนนะ อยากให้มันสะอาด เทน้ำส้มสายชู คุกคุกคุกคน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 นะ ล้าง แล้วก็มาล้าง ด้วยน้ำสะอาดหนังก็เลยลอก ล้างหลายน้ำมาก ญาติพี่น้องหนูเขาขายอาหารทะเลนะ ขายอาหารทะเลแล้วก็น้องชาย ลูกของ อา เขามีหลง อยู่ที่อีสาน มีหลงเลยนะ เขาบอกว่า ก่อนจะกินนะล้างถ้าไม่ใส่น้ำส้มสายชูใส่เกลือแต่น้ำส้มสายชูเนี่ยจะดีกว่านะ แบบมันล้างสารเคมีตกค้างประมาณนั้นแหละมันก็อาจจะออกได้ในส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่ทั้งหมดนะเขาก็บอกตามนั้นนะ เขาเรียกอะไรเรียกล้งหรือเรียกโป๊ะอาหารทะเลเรียกโป๊ะไหม ถ้าล้งมันเป็นพวกผลไม้พวกผักเนาะ หนูก็ไม่รู้นะคะ น่าจะเรียกโป๊ะ นะ เป็นสารน่าเบื่อน่ารำคาญ ถ้าย่างเตาถ่านเนาะมันจะแห้งเกรียมเลยเนาะ หนังก็จะไม่เละแบบนี้นะ อันนี้มันเป็นอบไง จะออกเหมือนลวกนั่นแหละ ที่แรกหนูก็คิดว่า เขาอาจจะเกรียมหนังอาจจะเกรียมนะแต่ไม่เกรียม มันก็หมึกมันไม่ค่อยดี แต่มันก็แซ่บนะ มันก็สดในส่วนหนึ่ง แป๊บนึงค่ะ โอเคมาแล้ว มันก็แซ่บอยู่นั่นแหละ มันก็แซ่บมากๆอยู่ แต่อยากได้เนื้อแบบแห้งๆเกรียมๆหนูไม่ชอบลวกนะปลาหมึก ถ้านึ่งก็พอได้อยู่แต่ไม่ชอบ ส่วนมากจะชอบย่าง พริกจิ้มพริก แซ่บแซ่บน้ำจิ้ม ทำแบบนี้เลย ช้ำๆ <laughs> เหลือนี่หน่อยก็ อาจจะทำต้มตำกินนะ ไม่ไหวอิ่ม อิ่มอิ่มอิ่มขนาดหนูไม่ได้กินข้าวแล้วเนี่ย เอาให้หมด เข้าปากได้ไหม น้ำจิ้ม สุดยอดมาก ยังไงก็สู้หมึกกล้วยเราไม่ได้นะหมึกกล้วยไทยเรานะสู้ไม่ได้ กลิ่นติดกลิ่นเยอะ กลิ่นแรงมาก น่าจะเป็นกลิ่นฟอร์มาลีนนะ ไม่ใช่กินข้าวแบบอาหารทะเลทั่วไปเนี่ยมันไม่ใช่นะ มันเป็นกลิ่น กลิ่นมันแรง แรงตรงหาง ช่วงตัวไม่ค่อยเท่าไหร่ แรงตรงหาง โอเคลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ คลิปนี้หนูก็ต้องขอลาไปก่อนนะ โอเคลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมหนูตลอดมาสุดท้ายนี้ขอบคุณพระอวยพรนะคะทุกท่านนอนหลับฝันดีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่จนร่ำร่ำรวยรวยทุกคนนะคะทำกิจการงานใดก็ขอเจริญรุ่งเรืองทุกวันทุกคืนทุกคนทุกท่านนะคะปราศจากภัยไข้เจ็บทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะรวมถึงเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกทุกคนทุกท่านด้วยนะคะโอเคลากันไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ